เดี๋ยวก่อน คือ คืออะไรฮะ คืออะไรวะ เดี๋ยว
คืออะไรฮะคุกเข่า
ต้องต้องคุกเข่าคุยกันว่างั้น
อ่าครับเอาพี่ฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
นะฮะ
เอาเอาน้ำมาลดไหมฮะ
เออ โอ้
เพลงต่อไปเนี่ยคือต้องบอกว่าเวลาไปที่ไหนคือสองวันก่อนหน้านี้นี่คือพี่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์มานะ
อ่าฮะ
อ้าวไม่สนใจเลย
ทำไมฮะ
ไปเล่นน้ำสงกรานต์มาแล้วก็เขาเรียกว่าผลโพลเนี่ยก็ได้สรุปไว้แล้วว่า
แล้ว ว่า
ไม่ใช่โพลแดน คือได้สรุปมาแล้วว่าไปที่ไหนเนี่ยพี่ก็จะได้ยินเพลงแนวนี้อยู่เสมอๆวันนี้ก็เลยเตรียมเพลงนี้มาให้ทุกคนได้สนุกกันโอเคไหม
เพลงที่เพลงอะไรครับเพลงแนวไหนฮะ
เปิดปุ๊บสนุกปั๊บเสียงมาปุ๊บ โอเคไหม เรามา test skill กับเพลงนี้กันก่อนก่อนจะไปเข้าว่าจะมีแรงเยอะแค่ไหนขอเสียงหน่อยเร็วเพลงมาเพลงมา เอาอยากเห็นข้างล่างเต้นแต่ว่าไงเต้นหน่อยเร็ว เฮ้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  ขอเสียงคนสีสายมาเที่ยวหน่อยเร็ว พอไหม
พอไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว พี่เขายิ่งเต้นเนี่ยเขายิ่งใกล้ผมไปเรื่อยๆ สักพักอาจจะมีขี่คอกันได้ นะฮะ
อ้าว สักพักจะขี่คอกัน แต่ตอนผมเต้นเนี่ยผมเห็นพี่แดนเซอร์คนหนึ่งมีคนขี่คอตลอดเลยเสื้อขาวนะ นะ อ่ะ
โอ้
เพลงต่อไป นะฮะ
ดูแดนเซอร์นั่งคอยอ่ะ มาดันไรวะ
หายใจอยู่ เพลงต่อไปมันหนักหน่วงจริงๆ อยากได้น้ำ สักครู่นะฮะ อยากกินน้ำ
ฮะ
ขอดื่มน้ำสักครู่ฮะ
ลีลาลีลาลีลานิดนึง เอากินมากินมา
ผมถามเลยหน่อย ถ้าผมเดินลงไปยังมีน้ำฉีดผมอยู่ไหม
เออ
โอ้ย ถ้าน้ำจะมาแค่นี้นะ เก็บไว้เล่นที่บ้านเถอะนะจ๊ะ ถ้าไม่เล่นที่บ้านคืนนี้เจอกันก็ได้นะจ๊ะ
ชวนไม่
เจอกันที่นี่เจอกันที่นี่
ไม่ใช่ ต้องบอกว่าชวนเขาไปทั่วแต่ไม่ชวนผมเลย
พร้อมไหม พร้อม พร้อม